ตอนนี้นะในสื่อโซเชียลมีการแชร์กันมากมายเลยค่ะหลังจากที่มีดาราจีนมาเมืองไทยแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเป็นกังวลเขาบอกว่ามีโพสต์คนจีนด้วยกันเนี่ยไปตั้งกระทู้ถามกันในสื่อโซเชียลว่าแบบนี้ยังจะอยากไปเที่ยวไทยหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าไม่ไปแล้วแหละไม่ไปแน่นอนบางคนก็บอกว่ายังไงก็ไปเที่ยวอยู่อยู่ละไม่เห็นจะกระทบอะไรเลยบางคนบอกว่าสมัยไปเรียนต่างประเทศขอบอกเลยนะว่ามีแต่คนพูดทั้งนั้นเลยว่าคนที่หลอกคนจีนน่ะมีแต่คนจีนด้วยกันเองเท่านั้นแหละบางคนบอกว่าคนที่โดนส่งไปเมียนมาน่ะนะเห็นว่ามาจากยูนานหรือเปล่ามีเยอะกว่าไทยเป็นสิบเท่าเลยนะไปยูนานนะกล้าไปไหมล่ะบางคนบอกว่าไปเที่ยวเมืองไทยไปแน่นอนพอนักท่องเที่ยวจีนลดลงประสบการณ์ที่ไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็จะดีมากขึ้นเนี่ยฉันยังไปเที่ยวไทยทุกปีเลยรู้ป่ะโดยมีคนมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าโอ้โหคอมเมนต์เนี้ยคือแบบรู้ลึกรู้จริงจริงๆเลยนะ บางคนบอกว่าตอนนี้มาดูกรุงเทพเหอะไม่รู้จีนหรือเวียดนามคือนักท่องเที่ยวเยอะมากบางคนบอกว่าตอนนี้จีนน่ะไม่ได้แค่มาเที่ยวกับทัวร์นะเรียกว่ามาทีขนกันมาทั้งครอบครัวเลยบางครอบครัวนี้นิสัยดีมากคือแบบว่ากินนะสั่งเต็มที่เลยแถมกินเสร็จเก็บวางจานให้ด้วยนะเข้าห้องน้ำก็ไม่เลอะเทอะไม่เสียงดังต่อคิวแล้วก็ช่วงนี้ทั้งภาคเหนือทั้งจีนทั้งฝรั่งโอ้โหคือแบบว่านักท่องเที่ยวเยอะมากคนไทยอ่ะทำได้แค่ยิ้มแล้วก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวแต่ขอบอกเลยนะคะส่วนตัวเนี่ยที่ไปประสบพบเจอมาเราเพิ่งไปซาฟารีเวิลด์มาไปเจอคนจีนโอ้โหขอบอกเลยนะว่าแบบ คือแย่มากโดยเฉพาะการเข้าห้องน้ำโอ้โหคือตอนไปแรกๆเนี่ยคือซาฟารีเวิลด์เพิ่งเปิดใช่ไหมห้องน้ำก็ยังสะอาดแต่พอแบบว่าทุกทุกอย่างเสร็จพอเข้าไปช่วงบ่ายห้องน้ำเนี่ยแทบเข้าไม่ได้เลยคือแบบเราเห็นแล้วเราสงสารคนทำความสะอาดมากเลยอะแต่ก็เข้าใจนะอาจจะไม่ได้เป็นคนจีนทั้งหมดคงเป็นแค่บางกลุ่มเท่านั้นคราวนี้เรามาดูกันไม่ใช่มีเพียงแค่คนไทยที่แบบว่าเราคิดเองเออเองหรือแม้แต่ตัวแอดมินที่เคยไปประสบพบเจอมาด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะยังมีคนจีนที่มาอยู่เมืองไทยหนุ่มหล่อคนนี้เขาบอกว่าเขาอะทำงานที่เมืองไทยมาเจ็ดปีแล้วซึ่งตอนนี้นะเขากำลังจะกลับไปที่เมืองจีนเขาบอกว่าขอมาพูดเรื่องหนึ่งเถอะมีคนมาถามว่าเมืองไทยไม่ปลอดภัยใช่ไหมฉันขอพูดเลยนะว่าคนจีนถ้าคิดว่าไทยไม่ปลอดภัยก็ไม่ต้องมาเพราะประเทศไทยทำไมรู้มาขอบอกเลยในฐานะที่ฉันเป็นคนจีนอยู่ไทยมาเจ็ดปีหลังจากมีเคสดาราจีนเนี่ยหลายๆคนเพื่อนของฉันที่เป็นคนจีนมาถามว่าเมืองไทยอันตรายจริงหรือเปล่าเขาบอกเลยถ้าพูดตามตรงนะโลกใบเนี่ยไม่มีที่ไหนปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกขนาดคนไทยยังพูดกันเองเลยว่ายอมรับว่าประเทศเนี่ยไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอบอกเลยนะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับดาราจีนนั่นน่ะคือคนจีนหลอกคนจีนด้วยกันเองคนไทยไม่เกี่ยวเลยไม่ใช่คนไทยไปหลอกคนจีนทำความเข้าใจสมัยนะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผู้คนเป็นมิตรมากส่วนดาราจีนที่มามีข่าวคือโดนคนจีนด้วยกันหลอกขอบอกตรงๆเลยนะว่าตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยนานเจ็ดปี แทบจะไม่เคยเจอคนจีนนะคุยกับคนจีนเลย เพราะอะไรรู้ไหมคือคนไทยเป็นมิตรมาก มีแต่เพื่อนเป็นคนไทยทั้งนั้นเลย แต่แปลกคนจีนไม่คุยกับคนจีนด้วยกันเอง ขนาดอยู่ในเมืองไทยนะ คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดว่าคนจีนที่มาอยู่ในเมืองไทยไม่ค่อยน่าไว้ใจนะ คือเข้าใจแหละว่าคนจีนที่อันตรายก็มีอยู่ไม่น้อย หลายคนก็หลอกคนจีนด้วยกันเองตั้งแต่อยู่ที่เมืองจีนแล้วแหละ แต่คราวนี้เนี่ยคนจีนที่มาเมืองไทย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อิสระไง เพราะฉะนั้นใครจะมาทำอะไรที่เมืองไทยก็ได้ แต่ขอบอกเลยนะว่าข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับเมืองไทยเลย ขอบอกเลยนะว่าตอนที่มาเที่ยวเมืองไทยอ๋อมีสองครั้งที่มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าสุ่มเสี่ยงนิดนึง คือตอนนั้นน่ะเคยไปอยู่ที่สยามพารากอน ถ้าเกิดว่าหลายๆคนจำได้นะ เคยเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งแล้ว ก็คือตอนที่เกิดข่าวใหญ่ในห้างสยามพารากอนนั่นแหละ คือทุกคนวิ่งหนีตอนน่ากลัวมากเลย แล้วก็แบบว่า โอ้โห คือแบบว่าตกใจมาก โชคดีที่รอดมาได้ และอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเจอวินปลอม วินมอไซค์นี่แหละ คือตอนนั้นน่ะมี Grab แต่ว่าแล้วก็ Bolt ยังไม่มีมั้ง ก็เลยเรียกวินมอเตอร์ไซค์ระหว่างทางอ่ะ เหมือนกับว่ามีวินน่ะเข้ามาหาเองเลยนะ เขามาบอกว่าเขาเนี่ยแหละเป็นวินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยบอกเขาว่าจะไปที่ไหน ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าเป็นวินปลอม เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเรียกวินก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาท แต่คนนั้นน่ะคือแบบขับไปวนวนไปวนมา แล้วก็สุดท้ายบอกว่า สองร้อย คืองงมากเลย หลังจากนั้นก็เลยไปแจ้งสถานีตำรวจเลย เขาก็รออยู่ตรงนั้น หลังจากแจ้งความสักพักก็เลยออกมาพูดแบบว่า เออ ห้าสิบ บาทก็ได้ เหมือนกับว่ากลัวตำรวจจะมาแล้วก็เลยแบบอยู่ดีๆก็แบบหายไปเลย คือก็รู้สึกว่าที่ตั้งแต่อยู่เมืองไทยมาเนี่ย เจ็ด ปี เคยเจอเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะกังวลนิดนึงก็คือ สอง เรื่องนี้แหละ จริงๆก็มีนิดนึงเป็นเรื่องที่แบบกังวลค่อนข้างมาก แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะก็ยังรู้สึกว่าการที่มาอยู่เมืองไทยยังปลอดภัยมากกว่านะ คือถ้าเกิดบอกว่าเมืองไทยน่ากลัวแล้วจะไม่มาเมืองไทยเนี่ย ถ้าเกิดใครคิดแบบนั้นก็แล้วแต่เขาละกัน คือขอบอกเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์เครื่องบินในเกาหลีที่เกิดขึ้นเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ทุกคนกลัวเครื่องบิน แล้วทุกคนจะไม่มาเที่ยวแล้วหรอ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ถ้าเกิดใครคิดว่าเมืองไทยอันตราย ไม่กล้ามาไม่อยากมา ก็ไม่ต้องมา แต่ขอบอกเลยนะ ว่าการที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ย คือการแซงคิวก็ไม่มี อะไรก็ไม่วุ่นวายไม่เสียงดังขอบอกแค่นี้แหละ ถ้าใครคิดว่าเมืองไทยอันตรายนะ โดยเฉพาะคนจีนนะ คุณไม่อยากมาคุณก็ไม่ต้องมาครับ ส่วนสาวสวยชื่อดังอีกคนหนึ่งที่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ นั่นก็คือน้องเต้าหู้นั่นเองค่ะ เธอบอกว่าประเทศไทยน่ากลัวจริงๆหรอ มาดูกันเถอะ เธอจะโชว์ให้ดูนะ นี่คือในเมืองไทย ดูสิ ตอนนี้ฉันอยู่ในเมืองไทย ส่วนใหญ่เนี่ยความคิดในแพลตฟอร์มจีนตอนนี้ หลายๆคนออกมาแสดงความคิดเห็น มาสงสัยว่ามาเที่ยวเมืองไทยในปลอดภัยหรือเปล่า ขอบอกเลยนะ ใครที่คิดว่าคนจีนไม่โกงคนจีนด้วยกันเอง แต่ความจริงนั้นผิดเลย คนจีนนี่แหละโกงคนจีนด้วยอันเอง มาลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อก่อนมีข่าวว่าระวังนะจะโดนลักพาตัวทันที ฉันรู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่เกินจริงแล้วอะมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย และขอบอกเลยนะเธอดูนี่สิ ทุกคนจากทั่วโลกเขาเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยกันหมดแล้ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าทำไมคนจีนถึงถูกหลอก แต่เขาบอกเลยคนจีนที่ถูกหลอก ก็มาจากคนจีนด้วยกันนี่แหละ ถ้าเกิดจะถามเหตุผล ฉันก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ตอนเนี้ยที่บางคนนะคิดว่ามาเมืองไทยอันตราย เพราะว่าระวังจะโดนหลอกคนไทยอะเหมือนกับเป็นพวกแก๊งหลอกลวง ขอบอกเลยนะ ว่าไม่มีแบบนั้นอย่างเด็ดขาด ฉันน่ะอยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยคือแบบบ้ามากๆเลย ฉันมีความสุขมากในช่วงระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาที่ฉันมาอยู่เมืองไทย ฉันมีความสุขหลังจากเรียนจบ ฉันก็แบบท่องเที่ยวในประเทศไทยไปแบบหลายจังหวัดมากๆเลยนะ ฉันได้ไปทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี ไปจังหวัดเชียงใหม่ ไปภูเก็ต ไปนครราชสีมา ไปหลายๆที่ โอ้โห คือแบบว่าเยอะมาก ไปอุดรธานี ไปขอนแก่น ไปอยุธยา ฉันไปหลายที่จริงๆ ไปกาญจนบุรีด้วยนะ แต่ละที่นี่คือสวยมาก โอ้ แล้วก็ไปพัทยาด้วยใช่ คือแบบว่า คือฉันน่ะบันทึกเรื่องราวต่างๆ แล้วก็การที่ฉันได้พบคนท้องถิ่นในเมืองไทย คือเขาบอกเลยนะว่าในด้านจริง ชีวิตจริงของคนท้องถิ่นในเมืองไทยเนี่ยดีมากๆ ฉันขอบอกเลยนะ ว่าคนจีนน่ะหยุดโกหกคนจีนด้วยกันได้แล้ว จริงๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่เมืองไทยต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน และตัวอันตรายก็คือรู้อะไรรู้ไหมพวกเขาก็คือคนจีนที่หลอกคนจีนด้วยกันเองนี่แหละ คนจีนน่ะหลอกลวงกันเอง การนั่งแท็กซี่ในเมืองไทยขอบอกเลยนะว่าปลอดภัยมาก มันง่ายมากๆเพียงแค่คุณเลือกแอปพลิเคชันแค่นั้นเอง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสิ จะนั่งแท็กซี่ก็สบายไม่ต้องกลัวเลยว่าจะโดนหลอก ก็เรียกได้ว่าโอ้โหขนาดคนจีนยังออกมาพูดเองเลยนะคะว่าท่องเที่ยวไทยเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้ แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าข่าวนั้นไปไกลมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ